คุณใช่ไหมที่แย่งตุ๊กตาพี่บัวไปนี่คุณไม่รู้เลยเหรอว่าคนป่วยเขาจิตใจไม่ปกติ
พ่อไปตามหาแม่แค่เกือบสิพ่อแล้วลูกแต่แม่กันนี้ไปอีก
บ่พ่อก็ดีแล้วก็แม่เป็นเมียลุงเป่าไปแล้ว
แคนกำลังเข้าใจผิดแม่เข้าใจบ่แม่ไม่ได้เป็นเมียลุงเป่า
นี่เอ็งค้างค่าเช่ามาตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ยจนข้าเนี่ยขี้เกียจจะทวงแล้ว เอ็งน่ะต้องรีบเก็บข้าวของเอ็งออกจากบ้านนี้ไปตั้งแต่พรุ่งนี้ตอนเช้าเลย
คุณรู้ว่าน้องแคนอยู่ที่ไหน
ผมบอกคุณไม่ได้
เดี๋ยวน้องแพรเขาเป็นห่วงเพื่อนเขา
น่าจะแถวนี้นะครับคุณผู้หญิง
แน่ใจเหรอคะมันดูรกๆไม่น่ามีใครอยู่ได้นะคะ
นั่นไงครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะคุณพิน
น้ำส้มไหมคะกล้วยทอดกล้วยทอดไหมคะ
เสียงแม่เอิ้นลูกกินข้าวจากเฮือนอื่นเขายามเศร้ายามคำหัวใจเพลอคล้อยต้อยต่ำสิกลืนเข้าจากคำยังแค้นคาคอ อยากให้ลูกคือบ้านเพิ่นแท้ แต่แม่มันจะอยู่ไสนอ เกิดมาก็เห็นแต่หน้าพ่อ ลูกโตนหลายยามลูกถูกเพื่อนล้อ ว่าลูกบ่มี แม่
พ่อจ๋า แม่ของหนูอยู่ไหน แม่ยังอยู่ใช่ไหม ทำไมบอกเคยพ่อนา
ลูกเอ๋ยพ่อกำลังพาเจ้าตามหา
หนูอยากกอดแม่จังแม่เสียกอดหนูบ่พ่อจ๋า
บ่คือกันลูกลาแต่พ่อคิดว่า แม่เจ้าก็คงคิดฮอดลูกแน่
ขอบคุณครับ
หนูน้ำส้มหนึ่งขวดค่ะ
ครับ
ไอ้หนูเป็นไรไหมลูก
พ่อเธอนี่เลี้ยงลูกดีจริงๆเลยนะปล่อยให้ลูกมาวิ่งขายของบนถนนแบบนี้
อย่ามาว่าพ่อผม พ่อผมดีกว่าคุณอาทุกอย่าง
พ่อเธอดีกว่าฉันยังไง บ้านสักหลังรถสักคันก็ไม่มีให้เธอ ดูอย่างน้องแพรสิมีครบทุกอย่าง ส่วนเธอต้องมาวิ่งขายของบนถนนเลี้ยงพ่อแบบนี้ แล้วพ่อของเธอดีกว่าฉันตรงไหน
พ่อผมไม่ได้ใจร้ายเหมือนคุณอา ถ้าให้ผมเกิดใหม่มาเป็นลูกคุณอา ผมไม่ขอเกิดดีกว่า
เด็กคนนี้ มันก้าวร้าวเหมือนพ่อมันไม่มีผิดเลย
แคน บ่ขายหรอตีสั่งสั่งหลายบ่เคยสั่งไผ่สำนีเลย สั่งไผ่ให้สมจัดการให้บอ แค่ทาสมน้ำแคน
ยกกลับไปเถอะครับ
อ้าวโอ้โห ไม่ไหวมั้งพ่อนี่ถ้าแบกไปอีกนิดเดียวแขนจะหักแล้วนะครับ
คุณยอดรักคะ พารู้นะคะ ว่าคุณไม่พอใจสามีพา แต่อย่าเอาเรื่องของผู้ใหญ่มาทำให้เด็กๆต้องเลิกคบกันเลยได้ไหมคะ
ผมไม่อยากให้คุณพามีปัญหากับสามีต่างหากครับ เรายังพอช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
แต่เท่าที่พาเห็นเนี่ย สภาพแบบนี้เด็กๆจะอยู่ได้ยังไงคะ
ก็ยังดีกว่านอนข้างถนนไม่ใช่เหรอครับ กลับไปเถอะนะครับคุณพา
งั้นเอาแบบนี้ค่ะ พามีงานให้คุณทำมีที่พักให้อยู่ พาจะให้เบอร์คุณยอดรักเอาไว้คุณลองตัดสินใจดูนะคะ คุณยอดรักคะ
คุณพาครับ ผมไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณครอบครัวของคุณพานะครับ นี่สามีของคุณยังดูถูกพวกเราไม่พอใช่ไหมครับ กลับไปเถอะนะครับคุณพา
ถ้าคุณเป็นห่วงลูกของคุณ ก็ติดต่อพามาแล้วกันค่ะ
เออแล้วถ้าเกิดของพวกนี้ไม่เอาจริงๆก็โทรไปหาผมนะครับจะได้กลับมาเอา
คุณยอดรัก
ผมจะเอาไปถวายวัดครับ
ไปค่ะ
ครับ โทรมานะ
โอ๊ย ทวงเก่งทวงเป๊ะทุกเดือนเลย นางแก้ว ยืมเงินหน่อยดิ
แหวนเพชรก็ปลิวไปแล้ววงหนึ่งเป็นเตารีดหรือยังไงรีดอยู่ได้
อืมจะเครียดไปทำไมพี่สาวแกรวยจะตายเดี๋ยวก็ขอใหม่ได้
แล้วตอนนี้มันใช่เวลามาขอเงินแก้วไหมเผาบ้านมันก็แล้วพังบ้านมันก็แล้วพวกมันยังมาเจอกันได้อีกตอนนี้เครียดจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ก็ฆ่ามันให้ตายทั้งพ่อทั้งลูกเลยสิเอาไหมเดี๋ยวให้ลูกน้องจัดการให้
อย่ายุ่งกับไอแคน
เฮ้ยงั้นมึงก็จัดการเองเลยแล้วอย่ามาร้องขอให้กูช่วยคิดล่ะกูรำคาญ
ก็อย่าโทรมาแล้วกันนอนเฉาตายในห้องนี้ไปเลยอีแก่
อ้าวอีแก้ว เอาเงินมาก่อนสิอีนี่อีแก้ว
มึงไม่แก่เหรอ
ยิงมาเลยครับคุณหนู ฮึบฮอปเฮ้ยโอ้โหถือว่าไม่เข้านะครับ
เอาเลยนะคะ
ครับผม อ้าวโอ้โหคุณหนูอย่าหลอกสิครับ ครับเฮ้ย เย้ โอ้ยแม่นจริงๆเลยครับคุณหนู ยิงครับ <laughs> ไม่เข้าครับอ่ะอีกทีนึงครับ
ถ้าชอบแต่ฟุตบอลทำไมไม่บอกคุณพ่อล่ะคะ ตอนสมัยเด็กๆเดี๋ยวคุณพ่อก็ไม่ธรรมดานะ เป็นโค้ชหนูได้
หนูอยากเล่นขำๆไม่ได้อยากเรียนค่ะ
งั้นมาแข่งกันดีกว่า
ได้ แต่ว่าถ้าใครแพ้ต้องโดนลงโทษนะคะ
ได้
เอาเลยครับคุณหนูไปเลยครับคุณหนูซ้ายแล้วดีครับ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 ลบขวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยัง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยคุณหนูต่อเลย
ปุ๊บโอ้
ยิงแล้วยิงไป
อดีตไม่ธรรมดาอดีตอดีต
เขาไม่แย่คุณหนู
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ประตูมัน
โอ้ โอ้ยโอ้ยไปสับขาหลอก ยิงเลยยิงได้อย่ารอช้าอย่างนั้นนะ
เครื่องบินครับเครื่องบินครับเครื่องบินครับเครื่องบินเครื่องว้ายเครื่องบินครับเครื่องบินครับ
ล็อกล็อกล็อก ยิงเลยครับครับครับ โอ้ยเขาไม่ซ้ำเขาไม่ซ้ำคุณหนูมันยังไม่เข้าเขาไม่ซ้ำเลยเขาไม่ซ้ำเขาไม่ซ้ำ
ที่งานโรงเรียนน่ะยังทะเลาะกันอยู่เลยไม่ใช่เหรอคะเนี่ยคุณหนูหายงอนแล้วค่ะ
เขารักคุณพ่อเขาจะตายค่ะ ไม่เคยเห็นงอนกันข้ามวันสักที
คุณท่านต่างหากล่ะคะที่กลัวลูกสาวโกรธอะค่ะเวลาคุณหนูไม่คุยด้วยอะคุณท่านเนี่ยหน้าหงิกไปทั้งวันเลยค่ะ <laughs>
ตามกติกานะคะคนแพ้ต้องโดนทำโทษ แล้วก็ห้ามโกรธกันโดยเด็ดขาดตกลงนะ <laughs> น่าตลก
ครับ น่าตลกมากเลย ตลกเลยครับ
ตลกมาก
ตาสีฟ้าจมูกสีฟ้า ถ้าโดนอีกลูกเละแน่ถ้าโดนอีกลูกเละ
เละ
เละเลยค่ะ
เต็มหน้าแน่เลยครับ ผมถามจริงครับตกลงใครแพ้ครับ
ก็แน่หน้าเละขนาดนั้นน่ะ
โอ้ยแพ้โอ้นี่คุณผู้ชายแพ้ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมครับเนี่ยลองดูหน้าตัวเองนะครับอาบน้ำเดี๋ยวก็เห็นครับ
โอ้ เป็นไงตรงนี้โดนไหมครับ
โดนค่ะ
อ่า อืม เป็นไงหายเมื่อยหรือยัง
หายเมื่อยแล้วค่ะ
แสดงว่าก่อนเตะเนี่ยไม่ได้วอร์มใช่ไหม
ตอนเล่นกับพวกแคนไม่เห็นต้องวอร์มนี่คะ คุณพ่อเกลียดแคนมากเหรอคะ
คุณพ่อไม่ได้เกลียด แต่เขาไม่เหมาะที่จะเป็นเพื่อนของลูก
พ่อผมไม่ได้ใจร้ายเหมือนคุณอา ถ้าให้ผมเกิดใหม่มาเป็นลูกคุณอา ผมไม่ขอเกิดดีกว่า
น้องแพร คุณพ่อเป็นคุณพ่อที่ใจร้ายมาก จนหนูคิดว่า ไม่อยากเกิดเป็นลูกของคุณพ่อเลยหรือเปล่า ช่างมันเถอะ
คุณพ่อคะ หนูอยากเกิดเป็นลูกของคุณพ่อค่ะ ถ้าเกิดใหม่แล้วเป็นลูกของคนอื่น หนูไม่เกิดดีกว่า
หนูอยากเจอแคนไหม
พ่อ
หืม
แบ่งหมอนกันคนละครึ่ง
บ่มีหยังดอกลูก แค่นอนซะ พ่อมักนอนแข็งๆแบบนี้ละ มันจั่งหลับง่าย นอนเด้อลูกเด้อ
ขยับมาพ่อ
แคน อดเอาจักหน่อยเด้อลูกเด้อ
พ่อก็นำ
อยู่แบบนี้ก็ดีกันเนาะ บ่ต้องเสียค่าเช่าบ้าน
บ่ต้องเสียค่าน้ำ
บ่ต้องเสียค่าไฟนำ
ประหยัดไปได้ตั้งหลาย
นอนซะลูก มื้อต้องไปโรงเรียน
ก็แค้นสิหลับอยู่แล้วเนี่ยพ่อ พ่อนี่ส่วนคุย
จักผู้ใดชวนคุย เจ้าของละคุยอยู่ผู้เดียวละโลด นอนลูกนอนแล้ว
พ่อ
หืม
ขอหัวใจครึ่งเสี้ยว
หัวใจครึ่งเสี้ยว เอาไปเฮ็ดหยัง ให้พ่อเฮ็ดจั่งใดนี่
ทำมือพ่อ
พ่อ
อืม
ขอใจแน่
ขอหยังก็
ขอใจแน่
โอ้ยเป็นกระสือน้อยติอยู่นี่สิมาขอใจขอใส่เครื่องในกันอยู่นี่ คือบ่ทันมีแสง
ห่วยบ่แม่นจังซั้น
จั่งใดอะ
ขอใจจังสี่แหมกำลังใจ
โอ้ ฮู้อ่ะ ได้บ่นี่
บ่แม่น
โอ้ยอ่ะ สิบ่
เออจังซั้นละ
อ่ะ มึงคือสั่นแท้ <laughs> พ่อคือเซากินโดดแล้วเรา <laughs>
ได้บ่
อุ้ยอีหลีตัวนี้ลูก หัวใจเฒ่าๆกับหัวใจน้อยๆติดกันอ่อนป้อนเลยสัญญากับพ่อเด้อ ต่อไปนี้หัวใจของเรามันสิติดกันไปตลอด
ว่าหยัง ได้เลย
กอดแน่กอดแน่นอนแน่เอ้ยลูกเอ้ยพ่ออยู่ได้ซุมื้อก็ย้อนลูกนี่แหละ มา เรียบร้อยเรียบร้อย มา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  ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อ วันนี้เมนูข้าวผัดข้าวผัด โอ้ย นี่เด้อนี่ ไอ้แกออกข้าวสารอยู่นี่กับปลากระป๋อง ดีนะบักเป้านะมันจงเคียงขั้วไว้อ่ะเออใส่แม่นบ่ได้กิน อือ
พ่อมีสุนัขเรียนแค่นำ
สุดสมกับนี่จ้า
กิน ให้ว่าสิถามอยู่เด็กน้อยหมู่นี่มันเอาสูตรนักเรียนมาแต่ใส่ กับกล้องเนี่ยเนี่ยนี่นี่ ข้าวสารกับปลากระป๋องเนี่ย เอามาแต่ใส่
เอ่อ มีคนเอามาเฮ็ดบุญนะครับไอ้เพิ่นเอามาให้
ผู้ใด
ไทบ้านแถวนี้แหละครับ
ของแพงเติบดิ อีหลีบ่
เอออีหลีนะครับไอ้ เพิ่นลีตวนเพิ่นเลยเอามาให้ แคน สมโอ ฟามากินข้าวลูกเร็ว
ครับ
มาลูกมา เป็นเหอสูตรนักเรียน
นั่งได้ลูกไป
อ่า นี่ ข้าวผักข้าวผัก
จอยดอก
ตอนนี้มีแต่สิกินเลยนี่ จะใส่หลายพอผู้เดียว
มื้อนี้เราต้องขายให้เบิดถึงสิได้กำไรห้าสิบบาทใช่ปะ
ถ้าขายได้หลายขึ้นก็สิมีเงินให้พ่อกับน้องปุ๋ยหลายขึ้น
น้ำส้มไหมคะมีกล้วยทอดด้วย
น้ำส้มไหมครับ กล้วยทอดก็มีนะครับ น้ำส้มไหมครับ เอาน้ำส้มไหมครับพี่ ขวดละยี่สิบบาทครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
น้ำส้มไหมคะ
เอาน้ำส้มไหมครับ
กล้วยทอดก็มีนะคะ
น้ำส้มไหมครับ กล้วยทอดก็มีนะครับเอาน้ำส้มไหมครับ
น้ำส้มไหมคะ
น้ำส้มไหมครับ
ไป
ไอ้ จริงๆแล้วข่อยมา ข่อยมาสมัครงานคนเดียวก็ได้เด้อจะบ่ต้องมาส่งข่อยก็ได้เด้อหั่น
เฮ้ยอย่าคุยอะไรขนาดน้องมาเองนะมือนึงมันสิแล้วบ่เออ
เราจะมาจั่งซี้ลอตเตอรี่จะบ่ได้ขายซั่นบ่
โอ้ไอ้ก็มีปากไหมขายใส่กันเลยตัวลอตเตอรี่นะจ้าลอตเตอรี่นะครับรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่จ้า อืมรีบไปนอนไปนอน
หม้องใดก็ขายได้ตัวเนี้ย
ได้เพิ่ม
น้ำส้มไหมครับน้ำส้มไหมครับ
ไอ้ เจ้าได้ยินเสียงหยังบ่
เสียงหยัง
เสียงแคนได้บ่งั้น
บักแคน
แม่น
เป็นบ้าบ่ไปโรงเรียนกับสมโอ เฮ้ยไม่มีหรอก ไป
กล้วยทอดก็มีนะครับ น้ำส้มไหมครับ
ไอ้ฟังดีๆ ข่อยได้ยินอีหลีไหม
บ่นะหูฝาดบ่
น้ำส้มไหมครับ กล้วยทอดก็มีนะครับ
เสียงแคนหลีไอ้ แคน
เฮ้ย
แคนอยู่ไสลูก
เย็น โอ้มันนี่แคน
น้ำส้มไหมครับ
แคน
ไอ้แคนไปยัง